สวัสดีครับ พบกับ Storetex Official เช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีสินค้านะครับมาแนะนำอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ IMOU Cruiser นะครับ ตัวนี้นั่นเอง เป็นตัว Outdoor Security Camera นะครับ เป็นกล้องน่าสนใจมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ กับเจ้าตัว IMOU นะครับ Cruiser นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันใช้งานอะไรยังไงนะครับ เพราะว่ามันใช้งานกับโทรศัพท์แล้วก็ เอ็น วี อาร์ เนี่ยได้ด้วยนะครับ ตัวนี้โอเคมากเลย โอเค มาเริ่มกันที่แกะกล่องเลยแล้วกันนะครับ เปิดออกมานะครับ ก็มาเจอเจ้าใบคู่มือก่อนเลยนะครับ สองใบนะครับ ตรงนี้แผ่นสติกเกอร์นะครับสำหรับ mark จุดติดตั้งนะครับ กับเจ้าตัวกล้อง ตัวเก็บสายนะครับ ตัวหัวเก็บสายนะครับสำหรับติดตั้งอะแดปเตอร์นะครับ ชุดน็อต ตัวขาตั้งนะครับ หรือตัวติดตั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวกล้องเลยนะครับ ก็เป็นตัวกล้องนะครับ เป็นการแพ็กเกจ เป็นแพ็กเกจที่ พิสดารมาก คือให้โฟมมาหนามากเลยนะครับ หนาแบบโหเห็นได้เลยว่าหนาจริงๆนะครับ มากันที่ตัวกล้องนะครับ เจ้าตัว IMOU นะครับ Cruiser ตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวกล้องนะครับ แล้วก็มีเสานะครับ ตัว antenna เนี่ยนะครับสองเสานะครับมาให้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับมีอะไรที่พิเศษบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไล่เลยแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับโหมดของเจ้าตัวกล้องนะครับ ความชัดของกล้องเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่ล้านนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับจะบันทึกภาพนะครับเป็น เอช สองหกห้า นะครับ ด้วยความละเอียดที่ สี่ ล้านนะครับ สี่ เอ็ม พี คิว เอช ดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถ พี ที ซี ได้นะครับ ก็คือ Pan Tilt Zoom นะครับ ก็คือหมุนซ้ายหมุนขวานะครับ แล้วก็ซูมได้นะครับ มีระบบ Human Detection ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ ไอตัวโหมด Night Vision ของมันเนี่ยนะครับ จะเป็น Smart Full Color นะครับ Night Vision นะครับ ก็คือมองตอนกลางคืนเนี่ยด้วยเป็นสีนะครับ เป็นภาพสีนะครับ ไม่เป็นแบบว่าเป็นอินฟราเรดเป็นขาวดำอะไรแบบนั้นแล้วนะครับ และอีกตัวนึงที่น่าสนใจเลยก็คือ Smart Tracking นะครับ ตัวนี้เนี่ยการจับการเคลื่อนไหวนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเดินผ่านกล้องนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะแพนตามเลยนะครับ ตามไปแบบว่า ค่อนข้าง smooth เลยนะครับ ตัวนี้มี Motion Activate นะครับ Spotlight นะครับ ก็มีตัว Spotlight นะครับ ตัวด้านหน้าเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีเสียงไซเรนด้วยนะครับ ตัว Silent Security ของเขาเนี่ยนะครับ ความดังเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เดซิเบลนะครับ แล้วก็มีไมค์อยู่ในตัวนะครับ ตัวไมค์เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนเป็นรูเล็กๆ นี่นะครับ สามารถคุยโต้ตอบได้นะครับ ด้วยการใช้โทรศัพท์นะครับ ในการเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับ แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับ ผ่านกล้องนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ตัวนี้เนี่ยวัสดุเป็น waterproof นะครับ กันน้ำนะครับ IP หกสิบหก นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น Wi-Fi ก็เชื่อมต่อง่ายนะครับ ใช้งานง่ายเลยนะครับ แต่มันไม่ได้มีแค่ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยมี พอร์ตแลนมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตั้งเป็น พี โอ อี นะครับก็สามารถใช้แค่สายแลนเนี่ยในการติดตั้งได้เลยนะครับแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยจะต้องต่อไฟเข้ากับตัวกล้องพร้อมกับต่อสายแลนก่อนนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ย micro เอส ดี card นะครับสามารถใส่ได้นะครับตัว micro เอส ดี card นะครับให้ทำการเลื่อนกล้องขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอดฝาออกนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่ม reset นะครับในกรณีที่กล้องมีปัญหานะครับสามารถ reset ได้นะครับแล้วก็ใส่การ์ดได้เลยนะครับตรงนี้ความจุสูงสุดนะครับที่ตัวกล้องรองรับนะครับตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบหก กิกกันเลยทีเดียวอัดกันยาวๆนะครับตัวนี้มันมี Cloud Service ด้วยนะครับที่น่าสนใจเลยนะครับ Cloud Service แล้วก็รองรับ เอ็น วี อาร์ ด้วยนะครับเดี๋ยวต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูการทดสอบเลยแล้วกันนะครับผมจะใช้โทรศัพท์นะครับในการเชื่อมต่อกับเจ้าตัวนี้แล้วก็ดูนะครับความชัดแล้วก็ลูกเล่นต่างๆนะครับของเจ้าตัวแอป imou Live ก็มาถึงขั้นตอนการใช้งานนะครับว่าตัวนี้เนี่ยใช้งานยังไงนะครับจุดที่น่าสนใจเลยก็คือเจ้าตัวกล้องเนี่ยนะครับมันสามารถหมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับหมุนขึ้นลงซ้ายขวาซูมภาพก็ได้นะครับแล้วก็ที่มันน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเสา antenna สองตัวนะครับมันมีสองเสาเนี่ยมันรับคลื่นได้ไกลนะครับแล้วเสาใหญ่ด้วยนะครับเสาเนี่ยสูงนะครับเห็นไหมครับสองก้านเนี่ยนะครับมันรับสัญญาณได้ไกลไม่พอนะครับคือความแรงของสัญญาณเนี่ยก็ดีด้วยนะครับไม่พออีกอย่างหนึ่งก็คือเขาใส่เจ้าตัวพอร์ตแลนมาให้ด้วยนะครับในการเชื่อมต่อเป็น พี โอ อี นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการติดตั้งนะครับก็คือใช้งานต่อเป็น พี โอ อี ได้เลยนะครับหรือต่อเป็นแค่ไฟนะครับแล้วก็ต่อเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi เอาก็ได้นะครับคือสะดวกสบายมากๆนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับน่าสนใจแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมจะทำการเปิดเจ้าตัวกล้องนะครับพอผมทำการเปิดเจ้าตัวกล้องขึ้นมานะครับเห็นไหมครับว่ามันมีไฟสีแดงนะครับตรงด้านหน้าขึ้นมานะครับผมจะซูมให้ดูนะครับตัวไฟด้านหน้าเห็นไหมครับขึ้นแจ้งสถานะนะครับว่าไฟมันเข้านะครับเดี๋ยวรอสักครู่ อ่าตอนนี้ก็จะเป็นการหมุนเช็คนะครับทิศทางนะครับของเจ้าตัวกล้องนะครับตัวนี้ก็จะเช็คก่อนนะครับเพื่อที่จะเริ่มการใช้งานนั่นเองนะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะครับมีไมค์ข้างบนหัวเห็นไหมฮะเป็นรูเล็กๆแล้วก็มีลำโพงที่ด้านหลังนะครับเป็นลำโพงนี่นะครับ แล้วก็เวลาจะแจ้งเตือนนะครับมีเสียงไซเรนนะครับก็จะออกจากตัวนี้นะครับเวลาแจ้งเตือนนะครับหรือว่าเจอขโมยปีนเข้าบ้านนะครับโอ้ป๊อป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 ปุ๊บไอตัวนี้ก็จะดังนะครับก็จะมีเสียงแจ้งเตือนเลยครับวิวิวิมาเริ่มกันเลยนะครับผมจะใช้โทรศัพท์นะครับก็มาดูกันที่โทรศัพท์นะครับผมจะเปิดเข้าที่ตัวแอป imou Live นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ เช่นเคยนะครับก็เราก็ทำการกดบวกนะครับตัวแอปตัวนี้เนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครนะครับหรือว่ายังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับเราก็กดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับอันนี้ผมใช้ในการทดสอบนะครับแต่ที่จริงแล้วคือผมแนะนำจริงๆนะครับว่าให้สมัครเจ้าตัวแอปเอาไว้นะครับถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัวมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยเราสามารถเคลมหรือว่าส่งอะไรได้นะครับแล้วตัวอีเมลหรืออะไรเงี้ยนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับสมัครไว้ดีกว่านะครับตัวแอปมาเริ่มเลยแล้วกันนะครับพูดเยอะละโอเคมาเริ่มกดที่บวกนะครับเราจะทำการเพิ่มกล้องด้วยการกดสแกน คิว อาร์ นะครับรหัส คิว อาร์ นั่นเองนะครับพอมาถึงหน้านี้ปุ๊บเรามาคลิกที่กล้องนะครับ พลิกไปด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เจ้าตัวโทรศัพท์นะครับ สแกน คิว อาร์ code เล็กๆ ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง เรียบร้อยครับ เท่านี้ก็เพิ่มกล้องมาแล้วนะครับ เราก็ทำการกดถัดไปได้เลย โปรดตรวจสอบให้แน่ใจนะครับ ว่าอุปกรณ์ของคุณเนี่ยเปิดเครื่องอยู่ไฟสีเขียวกระพริบนะครับ เรามาดูไฟสีเขียวหน้าเครื่องขึ้นไหมอ่า นี่นะครับ ไฟสีเขียวขึ้นแล้ว กระพริบปิ๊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 บ ก็ให้ทำการกดถัดไปนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ย มันขึ้นคำว่า Wi-Fi ใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ได้หมายถึงว่า Wi-Fi ที่เชื่อมต่อจากอ่าโทรศัพท์นะครับ เข้ากับตัวบ้านหรืออะไรพวกนั้นไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi สำหรับเชื่อมต่อกับตัวเครื่องมันนะครับ รอให้มันขึ้น Wi-Fi ก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการกดเลือกนะครับ เจ้าตัวกล้องนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อนะครับ อ่า ก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากดนะครับ เป็นตัว ดี เอ พี เนี่ยนะครับ โค้ดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็รอให้มันเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ พอมันเชื่อมต่อปุ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ โดยการใช้โทรศัพท์ของเรานะครับ ในการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองนะครับ เรามาเลือกที่ สองจุดสี่ นะครับ ของผมเนี่ยจะเป็น อ่า ตัวนี้ Commodore นะครับ สองจุดสี่ จี นะครับ ผมก็กดเลือกนะครับ แล้วก็ทำการใส่รหัสลงไปนะครับ อ่า โอเค เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ รอนะครับ ให้มันเชื่อมต่อเสร็จนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปหน้าถัดไปได้เลยนะครับ อัตโนมัตินะครับ ก็ให้ทำการรอ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ เราก็ทำการกดเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ หรือตั้งชื่อเจ้าตัวกล้องของเราก่อนก็ได้นะครับ สามารถตั้งชื่อได้นะครับ ผมก็จะตั้งตามนี้แล้วกันนะครับ เอ อี ศูนย์ สี่ นะครับ ก็จำประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการกดเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อไปที่ขั้นตอนการใช้งานของเจ้าตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ การใช้งานครั้งแรกนะครับ เขาก็จะมาเหมือนแจกพวกแพ็กเกจการใช้งานนะครับ เราก็กดเอาไว้ภายหลังแล้วกัน มาดูกันที่ตัวกล้องนะครับ กดเข้าที่ตัวกล้องได้เลยนะครับ คลิกรูป play นะครับ อ่า ภาพก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ แต่ภาพมันเหมือนมันจะกลับหัวนะครับ เจ้าตัวกล้องเนี่ยปกติแล้วคือมันจะต้องติดนะครับ กลับหัวแบบนี้ นะครับ มันจะต้องกลับด้านแบบนี้นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าผมไปอย่างนี้กับมันนะครับ มันมันมีโหมดนะครับ ปรับภาพนะครับ ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มาดูกันที่หน้าจอนะครับ จะมีปุ่ม play และ pause นะครับให้นะครับ มีหน้าต่างนะครับสำหรับติดตั้งกล้องหลายตัวนะครับ ก็มาดูได้นะครับ ก็เต็มที่สี่ตัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถปรับความชัดได้นะครับ เป็น เอช ดี หรือ เอช ดี นะครับ นั่นเอง ปรับความชัดได้เลยนะครับ สามารถฟังเสียงได้จากกดปุ่มเจ้าตัวลำโพงตรงนี้นะครับ อ่า ได้ยินเสียง อ่าประมาณนี้นะครับ สามารถฟังเสียงได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดขยายหน้าจอนะครับ มีโหมดถ่ายภาพนะครับ โหมดไมค์นะครับ แล้วก็ บันทึกนะครับ หน้าจอได้เลย นะครับ ก็ตัวนี้สามารถบังคับได้นะครับ โหมด พี ที ซี นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปที่กล้องก่อนแล้วกันนะครับ เป็นโหมดกล้อง นะครับ จอเดียว อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็สามารถควบคุมได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงซ้ายขวานะหมุนได้เลยนะครับ สามารถตั้งเนี่ย หมุนกล้องได้นะครับ ซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ แล้วตรงนี้มันก็มีโหมดนะครับอ่า Human Detection นะครับ การตรวจจับนะครับ อันนี้ที่น่าสนใจนะครับ อ่า ก็จะมีติดตาม smart นะครับ ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวกล้องนะครับ มันจะขยับตาม อ่า มันจะขยับตาม แบบที่เห็นเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู หลังจากในกล้องนะครับ แล้วผมจะลองขยับดู เห็นไหมฮะ มันจะขยับตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดตัว tracking นะครับ ที่ว่าเขาให้มาด้วยนะครับ ที่น่าสนใจ สามารถเข้ามาตั้งได้นะครับ ตรวจจับเราต้องการที่จะตรวจจับอะไรนะครับ ตรวจจับหามนุษย์ หรือว่าตรวจติดตามแบบว่า smart ก็ได้นะครับ เข้ามาตั้งค่าได้เลยนะครับ ผมจะปิดเอาไว้แล้วกันเนาะ เจ้าตัว smart นะครับ เราสามารถตั้งค่าความไวในการเคลื่อนไหวได้ด้วยนะครับอ่า เราก็มากดได้นะครับ ความไวเต็มที่เนี่ยสุดอยู่ที่ประมาณห้านะครับ max ของเขานะครับ ก็ผมใช้ประมาณสามแล้วกัน อันนี้ก็สามารถมาตั้งได้นะครับ ว่าโซนการตรวจจับเนี่ยนะครับ ก็จะให้หน้าต่างมาเป็นแบบตารางอย่างนี้นะครับ เราสามารถเลือกโซนได้นะครับ ว่าจะเอาตรงไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวผมกลับหัวนะครับ เนี่ยนะครับ เราก็มาเลือกได้นะครับ ผมต้องการให้มันล็อกแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมก็สามารถตั้งได้ต้องการแค่ตรงนี้ ต้องการแค่ตรงนี้เราก็มาเลือกตามช่องได้เลยนะครับ พอมันมีอะไรที่ว่ามันเข้าไปที่ช่องปุ๊บเนี่ย ที่เรา mark เอาไว้นะครับ มันก็จะทำการจับภาพนะครับ แล้วก็บันทึกภาพให้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ที่น่าสนใจนะครับ การตรวจจับนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยจะมีแบบว่าการแจ้งเตือนแบบเป็นข้อความแล้วก็เป็นรูปภาพนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ออฟไลน์เนี่ย มันก็จะมีการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาที่เสียงแจ้งเตือนนะครับ เราสามารถตั้งได้นะครับ ลิงก์กล้องปลุก อ่า และนะครับ เสียงดังมากๆนะครับ แล้วก็มาที่พื้นที่เก็บข้อมูลนะครับอ่าพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ เก็บข้อมูลในเครื่องนะครับ กดเก็บข้อมูลหรืออะไรพวกนี้ก็มีให้หมดเลยนะครับ Spotlight นะครับ เปิดใช้งาน Spotlight นะครับ ลองดูสิอ่าเมื่อตรวจจับมันจะเปิดไฟใส่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันตรวจจับปุ๊บมันเปิดไฟใส่เลยนะครับ แบบนี้นะครับก็มีหรือปิดก็ได้นะครับอ่าผมก็จะตั้งปิดเอาไว้แล้วกันนะครับ อ่าอาจจะ delay นิดนึงนะครับ การถ่ายภาพกลางคืนนะครับ เราสามารถมาตั้งได้นะครับ อ่าก็ถ่ายกลางคืนนะครับ การถ่ายภาพกลางคืนอัจฉริยะการถ่ายภาพสีในเวลากลางคืนแบบสดใสก็มีนะครับ อันนี้เราก็มาเลือกได้เลยนะครับ ถ่ายภาพสีในแนวกลางคืนแบบคุณภาพดีนะครับ หรือว่าการถ่ายภาพกลางคืนด้วยแสงอินฟราเรดนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ผมก็จะเอาเป็น แบบ อันนี้แล้วกัน เป็นสดใสดีกว่านะครับ อ่าผมก็ตั้งเอาไว้นะครับ ปึ๊บความไวไฟลบเงานะครับ ก็ประมาณสามแล้วกันนะครับ มาตรฐานที่เขาตั้งไว้ประมาณนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับ การรวบรวมเสียงนะครับ ก็มีนะครับแลกเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีตัว ดับเบิลยู แลน นะครับ เราสามารถมาตั้งค่านะครับ การเชื่อมต่อได้นะครับ ต่อมานะครับ ก็การตั้งค่าอย่างอื่นนะครับ ก็มาตั้งได้เหมือนกันนะครับ การหมุนภาพนะครับอ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ อ่าแนะนำในการติดตั้งกล้องกลับหัวนะครับ เราก็มาเซตตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือตั้งแบบผมอย่างนี้นะครับ เราก็มาเซตเหมือน robot นะครับ ก็ตั้งแบบ robot แบบนี้นะครับ ก็มาเซตกลับหัวได้นะครับ การเข้ารหัส ที แอล เอส นะครับ โซนเวลารูปแบบวันที่นะครับ restart อุปกรณ์ได้นะครับ จากโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยภาพมันกลับหัวให้แล้ว เห็นไหมฮะ จากตอนแรกที่ว่าภาพมันยังแบบว่าเป็นอีกด้านนึงอยู่นะครับ โอเค ก็มันมีประมาณนี้นะครับที่น่าสนใจนะครับกับเจ้าตัวกล้องนะครับ imou cruiser นะครับ จบไปนะครับกับการรีวิวนะครับเจ้าตัว imou cruiser นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับ ทั้งโหมดที่ support นะครับการใช้งานนะครับทั้ง สอง แบบนั่นก็คือ Wi-Fi กับแบบ LAN นะครับก็คือใช้เป็น พี โอ อี Switch ก็ได้นะครับในการใช้งานนะครับก็แค่เสียบสาย LAN นะครับแล้วก็มีไฟเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไปต่อไอ้เจ้าตัวสายหรือว่าอะแดปเตอร์เพิ่มนะครับ แต่ก็คือมันก็แลกมาด้วยกับการใช้งานนะครับความเสี่ยงหลาย ๆ อย่างก็มีเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโหมดเจ้าตัวเสา antenna ที่เขาให้มานะครับเป็นโหมด Wi-Fi เนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ด้วยความที่ว่าอินเทอร์เน็ตจากที่ว่าเรารีวิวนะครับอาจจะยังไม่ค่อยดีมากนักนะครับมันก็เลยมีการ delay นะครับแล้วก็เรื่องไซเรนนะครับอันนี้อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับการที่แบบว่าเราไปติดตั้งไว้ในบ้านเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ติดตั้งแค่ในบ้านได้นะครับตัวนี้มันติดตั้ง outdoor เลยนะครับก็คือวัสดุเขาเนี่ย ที่เขาให้มานะครับทนทานนะครับน่าใช้นะครับโอเคเลยนะครับเอาไปติดตั้งไว้หน้าบ้านนี่คือทนแดดทนฝนไม่พอสามารถพูดได้นะครับคุยผ่านกล้องได้เลยนะครับสำหรับติดตั้งไว้หน้าบ้านนะครับแล้วก็มีเสียงไซเรนนะครับที่ได้ยินไปนะครับโอ้โหหูแทบแตกเลยนะครับหนึ่งร้อยสิบเดซิเบลนะครับดังมากนะครับดังมากๆจริงๆนะครับการใช้งานโหมดกลางคืนนะครับที่ว่าตั้งค่าได้หลายๆอย่างนะครับกับตัว imou ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ว่ามันโอเคมากๆนะครับนั่นก็คือสามารถใช้งานร่วมกับ Alexa ได้นะครับก็คือจะเป็นตัวคล้ายๆกับ Google Assistant นะครับก็มันจะเป็นตัวเครื่องนะครับที่ว่าติดตั้งไว้ในบ้านนะครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับผ่านตัว Alexa ได้เลยนะครับกับกล้องนะครับมันค่อนข้างตอบโจทย์หลายๆอย่างนะครับกับตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความง่ายนะครับ ความง่าย ฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เรื่อง security ของเขานะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ กับกล้องตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจนะครับ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงนะครับ กับวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็ผมจะนำไปปรับปรุงนะครับ แก้ไขนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่ไม่ดีนะครับ หรือในตอนนี้เนี่ยผมรีวิวอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับ ขาดเหลืออะไรตรงไหนก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ